สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดี FC 500,000 กว่าล้านคนนะครับ วันนี้เราจะมา ทำการทำความสะอาดแอร์โฟร์นะครับเชฟโรเลตโคโลราโด นะครับ ตัวยกสูงนะครับเครื่องยนต์ 2.5 ซึ่งอุปกรณ์เราก็เตรียมไว้แล้วครับ เดี๋ยวเรามาทำการ ถอดกันเลยนะครับในส่วนของ แอร์โฟร์ นะครับ ก็จะอยู่ใน จุดนะครับตัวกรองอากาศ เป็นเมนหลักนะครับเป็นหัวใจในส่วนของ เมนอากาศเข้าในส่วนของ ID นะครับตรงนี้ นะครับซึ่งในส่วนของเชฟโรเลตโคโลราโดนะครับจุด จะอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ ซึ่งในส่วนของ จะมีน็อตไขอยู่2ตัวนะครับซึ่งจะเป็นน็อตหัวน็อตพิเศษนะครับตรงนี้ เป็นเบอร์ T25 นะครับ ก็ระวังการล่วงหล่นแล้วกัน โอเคครับ ค่อนข้างที่จะ สกปรกเหมือนกันนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกันเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราใช้ในส่วนของ Mass FO นะครับ Sensor Cleaner นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวทำความสะอาดนะครับ ซึ่งไปซื้อมา 440 บาท นะครับ แต่ถ้าสั่งใน Lazada ก็ 200 กว่าบาท 300 กว่าบาทก็มีนะครับตรงนี้ แต่ตรงนี้ขึ้นอยู่กับในส่วนของ กำที่บรรจุนะครับ โอเคครับ ใส่ท่อบรรจุ ในส่วนของการฉีดนะครับ โอเค คำถามที่ว่าในส่วนของ แอร์โฟร์ นะครับทำหน้าที่อะไรก็เหมือนกับมวล ตัวกรองอากาศนะครับตรงนี้นะครับเป็นตัวจับ ถ้า สกปรกหรือว่าเกิดการชำรุดนะว่าก็จะส่งผลในส่วนของ การออกตัวรถหรือ การเร่งรถนะครับ เร่งไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของถ้ารอบเบาก็ ทำให้รถดับได้นะครับตรงนี้ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกันเลยนะครับก็ทำการฉีด นะครับทำความสะอาดหน้าสัมผัสนะครับง่ายๆเลยนะ จริงๆแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้ เกิดผลกระทบได้นะครับถ้าเราไม่ได้ทำการถอดสายไฟก็เพิ่มความระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะตรงนี้ นะครับแต่ถ้าถอดก็อาจจะ เกิดปัญหาในส่วนของการจับสัญญาณนะครับตรงนี้ แต่ถ้าเราดูแล้วมันสกปรกมากนะครับสำหรับรถที่ไม่ทำความสะอาดหรือว่ารถทำให้เกิดคราบนะครับก็อาจจะใช้คัตตอนบัด เช็ดถูหน้าสัมผัสนะครับ นะ ซึ่งตัวนี้มันก็จะ เป็นตัว ระเหยค่อนข้างที่จะเร็วเหมือนกันนะครับ ก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ซึ่งงบประมาณในการที่ทำในแต่ละครั้ง ก็คงจะไม่เกิน50 บาทนะครับ สามารถทำได้เองนะครับแต่ถ้าเข้าที่ศูนย์หรือร้านก็น่าจะ100 200หรือว่า300ขึ้นนะตรงนี้ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้แห้งสักพักแล้วก็ทำการประกอบนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมาทำความสะอาดในส่วนของลิ้นไอดีนะครับเพราะว่ามันถึงสอดคล้องกันนะครับ ในส่วนของระบบ การเร่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวจับ ในส่วนของ อากาศ ที่เข้าในส่วนของลิ้นไอดีนะครับตรงนี้ นะ เห็นไหมครับแป๊บเดียว แห้งแล้วนะครับ ก็ทำการประกอบนะครับ ขวดนี้นะครับ440 บาท ซึ่งเรา ก็น่าจะใช้ในส่วนของการทำความสะอาด ก็น่าจะ 20-30 ครั้งขึ้นเนาะ ก็เฉลี่ยแล้วก็ งบในการทำความสะอาดต่อครั้งก็ คงไม่เกิน20 บาทนะครับต่อครั้ง โอเคครับทำการประกอบกันได้เลยครับ ก็ใช้เวลาไม่เกิน 30 นาทีได้นะครับตรงนี้ ก็เป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับ ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งนะครับถ้าเร่งไม่ขึ้นอัตราเร่งต่ำนะครับ รอบตกนะครับ พอรอบตกแล้วเครื่องยนต์ดับก็สามารถที่จะมาทำความสะอาดในส่วนของ แอร์โฟร์ ตรงนี้ได้นะครับตรงนี้นะครับ ทุกรุ่นนะครับในส่วนของ รถยนต์นะครับ ก็จะ ติดอยู่ใกล้ๆในส่วนของกรองอากาศนะครับตรงนี้นะ สำหรับเชฟโรเลตโคโลราโดก็จะติดอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปเราก็จะมารีวิวในส่วนของ อุปกรณ์และก็การทำความสะอาดในส่วนของ diy นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับในส่วนของ Suphachai diy นะครับตรงนี้ขอบคุณครับ